เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าในส่วนประกอบหรือในการทำงานของเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีองค์ประกอบของเทคโนโลยีอยู่ หลักๆมันก็จะมีส่วนของ Input ส่วนของ Process แล้วก็ส่วนของ Output นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ย ในตัวของ Input ของเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะถูกป้อนเข้ามาเนี่ยในเครื่องปรับอากาศของเรานะครับ โดยที่ในการป้อนเข้ามาของไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อกระบวนการทำงานของเครื่องปรับอากาศนะครับ หรือ process ของเราเนี่ยส่งผลให้การทำงานของเครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานตามกระบวนการหรือว่าทำตามขั้นตอนที่มันถูกตั้งไว้นะครับ ทีนี้พอผ่านกระบวนการ process ไปแล้วเนี่ยในส่วนของ output ในส่วนของ output เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของอากาศที่มีอุณหภูมิที่ลดลงนะครับ แล้วก็มีการส่งข้อมูลย้อนกลับเป็นค่าของห้องที่มีอุณหภูมิที่ลดลงตามที่กำหนดแล้วเนี่ยก็ส่งกลับมายังระบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ระบบทำการตัดไฟนะครับอ่ะทีนี้อันนี้เป็นส่วนที่เป็นการทำงานคร่าวๆของระบบทางเทคโนโลยีของเครื่องปรับอากาศนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าในระบบการทำงานย่อยๆของเครื่องปรับอากาศนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ พอเราได้ทำการวิเคราะห์การทำงานของเครื่องปรับอากาศแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูว่าในส่วนของการทำงานของเครื่องปรับอากาศ มันประกอบไปด้วยระบบย่อยอะไรบ้างนะครับ เช่นในส่วนของระบบแรกเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยระบบร้อนนะครับ พอคอยร้อนเนี่ยจะต้องทำงานสัมพันธ์กันกับระบบลดความดัน ระบบลดความดันก็จะทำงานสัมพันธ์กันกับระบบคอยเย็นนะครับ ระบบคอยเย็นก็จะทำงานสัมพันธ์กันกับระบบอัดความดัน ตรงเนี้ยเป็นระบบของเครื่องปรับอากาศที่เราทำการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ ว่าในระบบเครื่องปรับอากาศที่เราเห็นที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันมีระบบย่อยอะไรบ้างนะครับ อันเนี้ยก็เป็นคร่าวๆอีกเหมือนกัน ก็คือในทุกวันเนี้ยระบบเครื่องปรับอากาศบางยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะมีการแทรกระบบในส่วนอื่นๆเข้าไปด้วยนะครับ เช่นในส่วนของระบบเครื่องกรองอากาศ หรือว่าระบบฟอกอากาศพวกนี้มีแทรกเพิ่มเข้าไป นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะอธิบายในส่วนของการทำงานหรือความสัมพันธ์ของระบบ เครื่องปรับอากาศเนี่ย เราก็จะมาบอกว่าในส่วนของระบบคอยล์เย็นนะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็อาจจะอธิบายไปว่า ในส่วนของสารทำความเย็นที่อยู่ภายในเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรกับความร้อนนะครับ ก็คือจะทำหน้าที่ในการดูดความร้อน จากภายในห้องนะครับ แล้วก็ส่งผ่านไปยังระบบ อัดความดันตรงเนี้ย ซึ่งในระบบแต่ละระบบย่อยๆเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ Input Process Output ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของระบบคอยล์เย็นเนี่ย มันมี Input ก็คือสารทำความเย็นที่มีอุณหภูมิต่ำและเป็นแก๊ส ก็คือนำเข้ามาในส่วนของระบบคอยล์เย็นนะครับ กระบวนการของการทำงานของคอยล์เย็นก็คือ ดูดความร้อนของ สารทำความเย็นนะครับ จากอากาศภายในห้องก็คือดูดเข้ามาทำให้ สารทำความเย็นของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ พอสารทำความเย็นของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ระบบก็จะส่งต่อสารความเย็นเนี่ยไปยังระบบ อัดความดันนะครับ ในส่วนของระบบอัดความดันเนี่ยก็จะรับ Input เข้ามาก็คือ สารทำความเย็นที่ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ กระบวนการของ อ่าแป๊บนึงนะลูก อ่ะทีนี้ต่อนะครับเอ่อถึงไหนแล้ว ถึงในส่วนของระบบอัดความดันเนาะเมื่อกี้นะครับ เอ่อในส่วนของระบบอัดความดันเนี่ยก็จะรับในส่วนของสารทำความเย็นนะครับที่ได้มาจากคอยล์เย็นเนี่ยก็คือสารทำความเย็นที่มันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับจากที่คอยล์เย็นเนี่ยได้ทำการดูด เอา อุณหภูมิของภายในห้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในสารทำความเย็นนะครับพอผ่านกระบวนการ process ไปแล้วเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ในการเพิ่มความดันนะครับเพิ่มความดันของสารทำความเย็นเนี่ยเพื่อที่จะส่งไปยังคอยล์ร้อนนะครับโดยที่จะต้องมีการเพิ่มความดันเสร็จแล้วจะต้องเปลี่ยนสถานะให้เป็นของเหลวด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วส่งเข้าไปยังในส่วนของ ระบบคอยล์ร้อนนะครับระบบคอยล์ร้อนเนี่ยก็จะรับในส่วนของ สารทำความเย็นหรือว่าเรียกง่ายๆว่าน้ำยาแอร์เนาะ รับน้ำยาแอร์ที่มันมีความร้อนอยู่เนี่ยนะครับเข้าไปสู่กระบวนการทำงานของคอยล์ร้อนคอยล์ร้อนก็จะมีพัดลมที่ช่วยในการเนี่ย ระบายความร้อนอยู่นะครับ ก็จะระบายความร้อนออกสู่ภายนอกห้องนะครับพอระบายความร้อนเสร็จแล้วเนี่ย น้ำยาแอร์เนี่ยก็จะเย็นลงนะครับแล้วก็ถูกส่งผ่านมายังระบบลดความดันนะครับระบบลดความดันเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการนำสารที่มันมีความเย็นเนี่ย เข้ามา สู่ในระบบคอยล์เย็นอีกรอบหนึ่งตรงนี้เป็นการทำงานของเครื่องปรับอากาศที่มีความสัมพันธ์กัน นะครับ อ่ะทีนี้ในการทำงานผิดพลาดของระบบเนี่ยนะครับสมมุติว่าระบบเครื่องปรับอากาศของเราเกิดการทำงานที่ผิดพลาดนะครับ เช่นในรูปนี้เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่าในเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยสามารถทำอุณหภูมิภายในห้องได้ สามสิบหก องศาเซลเซียสเนี่ย เราก็จะต้องมาดูแล้วว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจากภาพเนี้ยคืออะไรนะครับ ในปัญหาที่เกิดขึ้นจากภาพตรงเนี้ยมันก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิของอากาศภายในห้องไม่ตรงกับอุณหภูมิที่ตั้งไว้กับเครื่องปรับอากาศ ก็คือเราตั้งไว้ ยี่สิบห้า แต่ว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยเราทำได้ สามสิบหก องศานะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูระบุสาเหตุของมันว่า ในส่วนของสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะครับ สาเหตุแรกเลยเนี่ยก็อาจจะมาจากในส่วนของแผ่นกรองอากาศอุดตันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยถ้ามันมีฝุ่นหรือว่าอะไรที่ไปเกาะอยู่ในแผ่นกรองอากาศ ซึ่งทำให้อากาศไม่สามารถไหลเวียนผ่านเข้าสู่ระบบของคอยล์เย็นของแอร์ได้เนี่ย มันก็จะไม่สามารถเป่าลมออกมาในห้องเราได้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าไอ้คอมเพรสเซอร์ของแอร์เราเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยที่มันอยู่ด้านนอกของบ้านเราเนี่ย มันทำงานปกติดีไหม แล้วมันไม่ทำงานปกติ หรือว่ามันอาจจะมีน้ำยาแอร์รั่วไหล ก็คือไม่สามารถระบายความร้อนออกจากห้องได้เนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลให้แอร์เราไม่เย็นเหมือนกันนะครับ ต่อไปปัญหาข้อที่สามก็คือในส่วนของระบบลดความดันนะครับ อาจจะมีการเกิดการอุดตัน เกิดการรั่วไหล เกิดความเสียหายอะไรต่างๆ พวกนี้ทำให้น้ำยาแอร์ที่เราใส่เข้าไปในนั้นเนี่ยเกิดการรั่วซึมนะครับ แล้วก็ไม่มีการไหลเวียนอยู่ในระบบนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าเป็นในส่วนของพัดลมในคอยล์แอร์หรือว่าในคอยล์ร้อนเนี่ยที่ไม่ทำงานเกิดความเสียหายใบพัดไม่หมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยเป็นการวิเคราะห์ในส่วนของปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะทีนี้พอเราได้ทำการวิเคราะห์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีแนวทางในการแก้ไขด้วยนะครับ ซึ่งแนวทางในการแก้ไขของมันเนี่ยเราอาจจะสามารถทำเองได้ในบางเรื่องนะครับ เช่นในส่วนของแผ่นกรองอากาศที่มันอุดตันเนี่ยอุดตันโดยการเกิดฝุ่นหรือว่าไม่ได้ล้างนานๆนะครับ เราก็สามารถแก้ปัญหาเองได้โดยการถอดเอามาล้างอย่างนี้เนาะแต่ว่าในส่วนที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความซับซ้อนทำให้เราเกิดอันตรายต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีการให้ช่างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้เนื้อหามีไม่เยอะนะครับ หลักๆมันอยู่ที่ใบงาน เปิดใบงานขึ้นมาหรือยัง อ่ะใบงานนะครับ พอโหลดมาแล้วใบงานชื่อว่าระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อน เอ่อมีใครที่ไม่ได้ดูในคอมพิวเตอร์ไหม มีใครที่ใช้ iPad ใช้โทรศัพท์มือถือดูมีไหม
หนอ
มีค่ะหนูค่ะ
โอเค อ่ะทีนี้พอเราดูในโทรศัพท์มือถือหรือว่าดูใน iPad เนาะ กระบวนการหรือวิธีการของของในการบันทึก PowerPoint เนี่ยมันก็อาจจะแบบเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะทีนี้ให้จดไว้ด้วยนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะทีนี้ให้เปิด PowerPoint ขึ้นมาก่อน อ่ะเปิดมาเลยนะครับ พอเปิดมาแล้วให้เราทำการเซฟไฟล์นะครับ ให้เซฟ เซฟไฟล์ชื่อว่าใบงานเรื่องระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนนะครับ ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของเราเอง อ่ะลองเซฟได้เลยมีใครมีใครไม่ทันขั้นตอนเซฟไหม ใครไม่ทันบอกนะลูก อ่ะทีนี้ในการเซฟนะครับ เราจะต้องทำการฝังฟอนต์ลงไปในไฟล์ของเราด้วยนะครับ วิธีการฝังฟอนต์ก็คือให้เราไปที่ไฟล์ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการกด Save As นะครับ พอ Save As แล้วเนี่ยเราก็มาเลือก Browse พอ Browse เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตั้งชื่อตามนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่คำว่า To แล้วก็ Save Option ถึงขั้นตอนนี้ใครไม่ทันแจ้งนะครับ มีใครที่ไม่ทันขั้นตอนนี้ไหม ทันทุกคนไหม อ่าทีนี้พอทันทุกคนนะครับ พอกด Save เข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะให้เราเลือกตรงเนี้ย Embed Font in the File นะครับ เราก็มาเลือก Embed Font in the File ให้มันติ๊กถูก ตรงนี้เนาะ พอติ๊กถูกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มา Embed All Character ก็คือดีที่สุดสำหรับการแก้ไขของเราตรงนี้นะครับ เซฟทุกฟอนต์เลย พอกดเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าโอเคนะครับ แล้วเราก็บันทึกลงไป อ่าเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยหน้าแรกให้นักเรียนใส่ชื่อว่า ระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนนะครับ ตามด้วยชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ตกแต่งให้สวยงาม ใครไม่ทันขั้นตอนนี้มีไหมเอ่อคนที่จดไม่ทันแจ้งนะครับ จะได้ทวนให้อีกทีหนึ่งเนาะ เอ่อสำหรับคนที่ใช้ใน โทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad นะครับ หนูเซฟได้ไหม มีใครเซฟไม่ได้ไหมครับ มีแจ้งเนาะ อ่ะทีนี้ในหน้าที่สองนะครับ วิธีการวาดเหมือนใบงานที่แล้วนะครับ ใครจำวิธีการวาดรูปแบบนี้ไม่ได้มีไหม มีไหมครับ อ่ะทีนี้ในโจทย์ของใบงานบอกว่าให้นักเรียนทำการวิเคราะห์ระบบการทำงานของตู้เย็นนะครับ พร้อมเขียนอธิบายแสดงแผนภาพรูปแบบการทำงานของระบบทางเทคโนโลยีก็คือรูปภาพเนี้ย มีกระบวนการ input process output แล้วก็ feedback นะครับ โดยที่ ให้นักเรียนเนี่ยระบุระบบย่อยของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างน้อย สาม ระบบนะครับ ก็คือเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างเป็นในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ทั้งหมด สี่ ระบบนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของตู้เย็นเนี่ยมันก็จะมีการทำงานที่คล้ายๆกับเครื่องปรับอากาศเนาะ เพราะฉะนั้นให้เราเขียนมาอย่างน้อย สาม ระบบนะครับ แล้วก็เขียนแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของระบบย่อยและความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับ ในส่วนของความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ เราก็ ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ว่าในส่วน อาการอะไรที่มันอาจจะเกิดผิดพลาดได้ในระบบการทำงานของตู้เย็นของเรานะครับ เช่นในส่วนของ ตู้เย็นไม่มีความเย็น อย่างเงี้ยเราก็เอามาเขียนใส่นะครับ พอเรามาเขียนใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาอธิบายว่าเรามีการวิเคราะห์หาสาเหตุ ว่า มันอาจจะเกิดขึ้นจากระบบใดบ้างนะครับ เราก็มาบอกทีละข้อทีละข้อเนาะ อ่ะทีนี้ กลับมายัง PowerPoint ของเรานะครับ หน้าที่สอง ให้ใส่ระบบทางเทคโนโลยีของตู้เย็นลงไป ก็คือใส่ภาพรวมลงไปนะครับว่ามี Input คืออะไรบ้าง มี Process ยังไง มี Output ยังไง มี Feedback ยังไงนะครับ แล้วก็ในหน้าที่สามจะให้ใส่เป็นระบบย่อยของตู้เย็นนะครับ ก็มาเขียนว่าในระบบย่อยที่หนึ่งมีอะไรบ้าง มีคอมเพรสเซอร์ มีคอยล์เย็น คอยล์ร้อน มีระบบอัดความดันอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเขียนใส่ลงไป แล้วก็เขียนลงไปว่ามี input ยังไง process output feedback ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับตัวอย่างเนาะ ใครไม่ทันสไลด์นี้มีไหม มีใครไม่ทันไหมครับ อ่ะ ทันทุกคนเนาะ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของสไลด์ที่สี่นะครับ ในสไลด์ที่สี่ของเราเนี่ย มันจะเป็นแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ หนูก็ใส่มาประมาณนี้เลยว่าในระบบการทำงานของตู้เย็นเนี่ย มันมีระบบอะไรบ้างนะครับ ระบบย่อยกี่ระบบ เช่นถ้ามีสามระบบหนูก็ใส่สามนะครับ แล้วก็มาเขียนมีลูกศรชี้หากันว่าในระบบที่หนึ่งกับระบบที่สองเนี่ยมันทำงานสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ แล้วในสไลด์ที่ห้าก็ให้เราอธิบายความสัมพันธ์ของระบบย่อยของตู้เย็นนะครับ ก็คือให้นำข้อมูลจากรูปภาพตรงนี้เนาะมาอธิบายเป็นความเรียงนะครับ หนึ่งพารากราฟก็คือหนึ่งย่อหน้าใส่ลงไปว่าในกระบวนการทำงานของตู้เย็นเนี่ยมันมีการทำงานยังไงบ้างนะครับ เช่นในส่วนของระบบคอยล์ร้อนมีหน้าที่ในการนำความร้อนออกจากสารทำความเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นำความเย็นกลับเข้ามาอัดสู่ระบบคอยล์เย็น หนูก็อธิบายเพิ่มเข้าไปนะครับ หน้าสุดท้ายเป็นการอธิบายความผิดพลาดของระบบการทำงานของตู้เย็นเนาะ อ่ะทีนี้ให้ยกตัวอย่างมาว่าถ้าตู้เย็นเราเกิดอาการเสีย เช่น ตู้เย็นไม่ทำความเย็นตามที่กำหนดไว้ สมมุติว่าเราเปิดความเย็นเป็นแม็กเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่าตู้เย็นเนี่ยไม่มีความเย็นเลยนะครับ เราก็จะต้องมาทำการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาแล้วว่าในความผิดพลาดของตู้เย็นที่เราได้ทำการยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ เรายกขึ้นมาแล้วมีส่วนใดบ้างที่อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ในระบบของตู้เย็น จึงทำให้เกิดปัญหาที่ว่าตู้เย็นไม่มีความเย็นขึ้นมานะครับ ก็ให้อธิบายไป เช่นในส่วนของระบบทำความเย็นรั่วไหล รั่วเพราะอะไรนะครับ ให้อธิบายไป พอบอกเสร็จแล้วให้เรามาบอกแนวทางการแก้ไขของระบบของเราด้วยนะครับว่าในส่วนที่เราคิดว่ามันจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไรนะครับเช่นในส่วนของเครื่องปรับอากาศที่ครูยกตัวอย่างไปเนี่ยในเรื่องของแผ่นกรองอากาศอุดตันนะครับเราก็มาบอกว่าในส่วนของการแก้ปัญหาเรื่องแผ่นกรองอากาศอุดตันเนี่ยเราสามารถล้างทำความสะอาดเองได้โดยไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะใครที่มีข้อสงสัยให้ถามได้เลยนะครับจะได้บอกเนาะใครที่ทำในโทรศัพท์มือถือทำได้ไหมทำใน iPad ทำได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ได้เนาะเซฟได้ปกติเซฟฟอนต์ได้ใช่ไหมครับได้เนาะอ่ะทีนี้เปิดให้ดูทิ้งไว้นะครับใครที่มีปัญหาก็พิมพ์แชทมาถามได้เลยนะครับจะได้เข้ามาตอบเนาะ
ครูขามันบังคับต้องเป็นตู้เย็นปะคะ
ครับ
หรือว่าใช้อย่างอื่นได้
ใช่ก็คือบังคับให้เป็นตู้เย็นเหมือนกันทุกคนเลยอ่ามีใครสงสัยถามอะไรอีกไหม
ส่งวันไหนคะ
ส่งวันไหนส่งประมาณสัปดาห์หน้าแหละแต่ถ้าเสร็จก่อนก็ส่งก่อนได้เลยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงวันให้เนาะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีงานเยอะใช่ไหมมีงานวิชาอื่นเยอะไหม